คิดเกลียดคนอื่น คิดรักคนอื่น เป็นห่วงคนอื่น สนใจคนอื่น รู้เรื่องคนอื่น เคยดูความเกลียดชังของตัวเอง ดูความรักของตัวเอง ดูความผิดพลาดของตัวเอง ดูโทษของตัวเอง บ้างหรือไม่ เหมือนเราเป็นแผล เราต้องหายามาทารักษาแผลเราให้หายเร็วที่สุด เพื่อลดอาการเจ็บปวดเวทนานั้น เหมือนกับจิตอันนี้แหละ ทั้งๆที่เราเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากกับการคิดถึงใครสักคน รักใครสักคน เป็นห่วงใครสักคน โหยหาใครสักคน มันทรมาน แต่ทำไมเราไม่รักษามัน กลับเรียกร้องจากสิ่งนั้นมา เราเกลียดเขา พยาบาทอาฆาตเขา อยากทำลายเขา แต่ความเจ็บปวดมันไม่ใช่เขา มันกลับกลายเป็นเรา นี่แหละคือสิ่งที่คนมองข้ามไปว่า มันต้องมาแก้ที่จิตเรา ไม่ใช่ไปแก้ที่คนอื่น จริงไหม?